สวัสดีครับ ใครเข้ามารับชม ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหน่วยหน่อย รวยร้านร้าน FC ให้ด้วยนะครับ วันนี้วันสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีพญานาคนะครับพ่นน้ำที่ท่าน้ำวัดหลวง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม พญานาคพ่นน้ำนะครับผมใครไม่เคยเห็น
สิบสี่
ให้รีบมาดูนะครับที่ท่าน้ำวัดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
โปรดเลือกผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย เบอร์สิบเอ็ด
ติดกับตลาดเทศบาลนะครับสามตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ
เลือกวรสิทธิ์เบอร์สิบเอ็ด เพื่อแก้ปัญหาประสานงาน เลือกเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเศรษฐกิจแย่
สวยงามมากครับพญานาคพ่นน้ำครับ
คนแก้ต้องเพื่อไทย เลือกวรสิทธิ์เบอร์สิบเอ็ดวรสิทธิ์เบอร์สิบเอ็ดเลือกวรสิทธิ์กันตินันเบอร์สิบเอ็ดเป็นสสของท่าน
เนี่ยครับริมแม่น้ำมูลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม พญานาคพ่นน้ำนะครับ สวยงามมาก วัดหลวงนะครับจังหวัดอุบลราชธานี นี่ครับ ใครจะ มาขอพรรับโชครับลาภ ปีใหม่ไทยนะครับที่วัดหลวงพญานาคพ่นน้ำนะครับ ขอจบคลิปสั้นๆไว้แค่นี้นะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง หน่อยรวยร้านล้าน FC ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งเพื่อติดตามด้วยด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
สิบสี่พฤษภาคมโปรดเลือกผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยวรสิทธิ์กันตินันเบอร์สิบเอ็ด
พญานาคครับพ่นน้ำครับ เปิด พ่นน้ำให้เฉพาะ
เลือกวรสิทธิ์เบอร์สิบเอ็ดเพื่อแก้ปัญหาประสานงานพัฒนาเลือกเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
ช่วง เทศกาลสง สงกรานต์นะครับประจำปีนะครับ
เศรษฐกิจแย่คนแก้ต้องเพื่อไทย
ขอบคุณมากครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม
เลือกวรสิทธิ์เบอร์สิบเอ็ด วรสิทธิ์เบอร์สิบเอ็ด เลือกวรสิทธิ์กันตินันเบอร์สิบเอ็ดเป็นส.